มาดูเรื่อง Event Handle มั่งก็คือ ที่บอกไปตั้งแต่คอนเซปต์ของมันก็คือมันจะเอาฟังก์ชันที่เราเขียนไว้น่ะเอามาผูกกับ Event นะ มาผูกกับ Event นะครับนะ ตัวอย่าง นะแต่นี่เขียนแบบ inline เป็นฟังก์ชันที่มีอยู่แล้วใน JavaScript นะ Event ก็คือ on click alert ก็คือฟังก์ชันเอาฟังก์ชันมาผูกกับ Event แบบนี้ นะ Event คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าเว็บเพจใช่ไหม เช่นมีการกดหรือเอาเมาส์ไปวางเหนือหรือมีการไฮไลท์ย้ายข้อความอะไรต่างๆก็ตามเรียกว่า Event หมดนะครับนะคือเหตุการณ์นะครับนะอย่างนี้เป็นการตรวจจับว่าอะไรเอ่ย on click on click ความหมายคือเมื่อคลิกคลิกที่ไหนล่ะอันนี้ปุ่มกดใช่ไหมครับปุ่มกดเมื่อคลิกที่ปุ่มกดให้ alert ก็คือฟังก์ชัน alert ทำงานนั่นเองนะครับเอา event มาผูกกับฟังก์ชัน นะฮะ ทีนี้การเขียน event มี2แบบ ของ JavaScript เขียนมี2แบบ แบบแรกคือแบบ inline ฝังเข้าไปเลย ใน HTML ฝังเข้าไปเลยใน HTML อีกแบบหนึ่งก็คือไม่ฝังไว้ใน HTML ใน HTML จะเป็นโค้ดเปล่าๆแบบนี้ อันนี้คือ button ตัวเดียวกันนะ button ตัวเดียวกัน btn อะไรเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันข้างบนเขียนมีอะไรเอ่ย event ฝังแบบ inline ลงไป ในบรรทัด อีกแบบหนึ่งก็คือไม่ได้ฝังลงไปแต่ไปตรวจจับ event ที่โค้ด JavaScript ตรงๆ Windows.onload ก็คือเมื่อหน้าเอกสารโหลดเสร็จ จะให้ไอในฟังก์ชันนี้ทำงาน เมื่อในหน้าเอกสารนี้โหลดเสร็จปุ๊บจะให้เก็บ Object btn ไว้ btn คือตัวนี้ จากนั้นไปตรวจจับ Event ที่ Object ที่เก็บไว้ .on click ตรงนี้แล้วฟังก์ชันนี้ทำงานได้ผลเหมือนข้างบน ได้ผลเหมือนข้างบน คิดว่าเขียนแบบไหนดีกว่ากัน คิดว่าแบบไหนดีกว่ากัน
แต่ว่า
หนึ่งหรือสอง
สอง
หนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสองดีกว่ากัน
สอง
สองทำไมสองดีกว่ามันเขียนเยอะน่าจะดีกว่า
ถ้าแก้ไขไว้แก้ที่เดียวไม่ต้องมาแก้ที่
แก้ไขแก้ที่เดียวฮะแต่มันเขียนเยอะนะ
แก้
เป็นยังไงเป็นยังไง นะ สรุปว่า2ดีกว่าใช่ป่ะ อย่าตอบว่าโค้ดมันเยอะ เหมือนซื้อของแพงแพงต้องดี <laughs> มันไม่ใช่โค้ดเยอะต้องดีมันเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยถ้าเกิดนี้เป็น HTML เราจะเห็นว่ามันไม่มีเขียนใช้สคริปต์เข้าร่วมเลย ไม่มีเขียนใช้สคริปต์เข้าร่วม นะครับไม่มีเขียนใช้สคริปต์เข้าร่วมแล้วมันก็เลยแยกอะไรเอ่ย อีเวนต์ไปไว้ตั้งหาก ก็คือมันแยก behavior layer ไว้ต่างหาก ถ้าเกิดอันนี้มันไม่แยกอย่างที่เราเรียนเมื่อวาน3 layer ถ้าเกิดอย่างนี้มันฝัง ไป นะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณจะ manage อะไรคุณก็ต้องกลับไปดูที่โครงสร้างแก้โครงสร้าง ทั้งที่คุณจะแก้อะไร คุณจะแก้ในส่วนของ event event มันส่วน behavior layer ใช่ไหมแต่คุณต้องมายุ่ง structure ใช่ไหมฮะ มันก็จะไม่ดีใช้คำว่าไม่ดีแล้วกันนะอันที่2จะดีกว่า แต่ส่วนใหญ่ก็จะเขียนแบบนี้กัน เพราะว่าอย่างนี้มันเยอะ ลองมาดูกันแล้วกัน